สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการทำผงโรยข้าวจากปลาอกกะแล้หรือปลาอกแรนะครับ ซึ่งเป็นปลาที่ชาวประมงพื้นบ้านในจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยนะครับ จับได้เป็นจำนวนมากครับ ซึ่งปลาชนิดนี้เนี่ยนะครับ โดยปกติแล้วเราจะเห็นชาวประมงเนี่ยนำไปแปรรูปเป็นลักษณะของการที่เป็นปลาตากแห้งนะครับ หรือว่านำไปขายเป็นเนื้อปลาสดนะครับ แต่ว่าเราจะนำมาพัฒนานะครับเป็นเมนูใหม่ที่มีชื่อว่าผงโรยข้าวนะครับ โดยส่วนผสมของเมนูผงโรยข้าวนะครับ จะประกอบไปด้วยวัตถุดิบหลักๆนะครับ ก็คือตัวปลาอกกะแล้แห้งนะครับ หรือปลาอกแร้แห้งนะครับนำมาอบนะครับด้วยความร้อน 220 องศานะครับจำนวน 70 นาทีนะครับ และนำมาป่นละเอียดนะครับ กระเทียมเจียว 15 กรัม หอมเจียว 15 กรัม งาขาว 4 กรัม งาดำ 4 กรัม ผงมะนาวนะครับ 4 กรัม พริกป่นละเอียดนะครับจำนวน 3 กรัม สาหร่ายนะครับจำนวน 2 กรัม น้ำตาลทราย 1.5 กรัม และเกลือ 0.5 กรัมครับ เดี๋ยวเราจะมาทำผงโรยข้าวกันเลยครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ โดยส่วนผสมแรกนะครับ จะเป็นผงปลาอกกะแล้นะครับ หรือปลาอกแรนะครับ ป่นละเอียดนะครับ กระเทียมเจียวนะครับ เราจะไปบดละเอียดเช่นกันนะครับ 15 กรัมนะครับ หอมเจียวบดละเอียดเหมือนกันนะครับ งาขาวนะครับจำนวน 4 กรัมนะครับ งาดำครับ 4 กรัมเช่นกันครับ ผงมะนาวนะครับจำนวน 4 กรัมครับ พริกป่นนะครับจำนวน3 กรัมครับ สาหร่ายครับจำนวน 2 กรัมครับ น้ำตาลทรายครับ 1.5 กรัมครับ และเกลือนะครับจำนวน 0.5 กรัมครับ เมื่อเทส่วนผสมทุกอย่างลงไปในอ่างผสมแล้วนะครับ เราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ หรือ ทุกท่านอาจจะใช้กล่องนะครับที่เป็นทัพเปอร์แวร์แล้วก็เขย่านะครับ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะครับ เมื่อส่วนผสมเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับผงโรยข้าวนะครับ เราสามารถจะตักลงในถ้วยนะครับ หรือว่าจะบรรจุลงภาชนะเพื่อเก็บไว้รับประทานได้นะครับ เรียบร้อยครับ สูตรผงโรยข้าวจากปลาอกแร้หรือปลาอกแรครับ